สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กันในช่องมนัชนก อันภักดีนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวอ่ะ เออเป็นอันเนี้ยเป็นของคลิปต่อจาก คลิปต่อจากคลิปที่แกะพัสดุไปอะค่ะ ที่เป็นกล่องอันเนี้ย เนี่ยนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะคืออันเนี้ยแกะอันเนี้ยไปใช่ไหมแต่ว่าเราเอาสกุชี่มาใส่ในกล่องนั้นด้วยนะ นี่นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็คือตอนนั้นยังไม่ได้อ่านโน้ตนะ แล้วก็มีชิ้นนี้มาด้วยนะคะสกุชี่ชิ้นนี้ที่เราสั่งกับพี่ค่ะ ก็นี่นะ slow มาก ก็ชิ้นนี้ด้วยนะคะที่เราสั่งกับพี่ไปด้วย slow มาก ตำหนิก็เยอะด้วย นะคะ slow มาก นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันเลยเนาะ ก็จะโน้ตนะคะ แสงจ้าไปมากมาย โน้ตแล้วก็บอกว่าจากการ Squishy Shop ค่ะ มาอ่านกัน ขออนุญาตเอากระดาษพับดาวมาปิดบางอย่างนะแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตกระดาษพับดาวมาปิดบางอย่างนะคะ โอเค มาแล้วค่ะ ก็นี่เลยนะคะ ก็จะบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ มีของแถมเล็กน้อย ถ้าไม่ชอบขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องเบลคนสวยแล้วก็ทูน้องเบลนะคะ แล้วก็บอกว่า เฟซบุ๊กจีจี้นะคะ ก็ก็อย่าลืมไปขอไปกันเป็นเพื่อนด้วยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะ ก็โน้ตนะคะ ก็โน้ตมีประมาณนี้แล้วใช่ไหมสำหรับวันนี้สกูชี่ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย